สวัสดีครับ ผม Bosco Co-Gadgets นะครับผมในคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็น Emergency Reviews นะครับ ไปรับชมกันเลยครับ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เราจะไปดูบุพเพสันนิวาสกันครับ
ไอ้จ้อย พายดีๆ วันนี้น้ำแรง ขอรับ
โอ้อยากเห็นพระปรางสามองค์ คุณพี่ขา เฮ้ย
มือท่าน มือท่านให้ยิง
ครับซีนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่จริงพอสมควรครับ เราจะเห็นได้ว่าการตกหรือการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเร็วมากๆใช่ไหมครับ แล้วก็ หลายๆ ครั้งเมื่อเกิดอุบัติเหตุคนรอบข้างอะดรีนาลีนสูบฉีดแน่นอนครับ พร้อมจะลงไปช่วย เราสังเกตได้ว่าเรามีบ่าวสองคนผู้ชายนะครับที่ว่ายน้ำเป็นนะครับ แล้วก็พอเห็นคนตกน้ำก็โดดลงไปในน้ำเลย อันนี้เป็นอะไรที่common มากๆสำหรับพวกเราที่เหมือนกับพร้อมจะช่วยอะดรีนาลีนสูบฉีดเนาะแล้วก็พร้อมที่จะโดดลงไป แต่การที่เราไม่ analyze พวกนี้ครับ การที่โดดลงไปเราได้สร้างความเป็นไปได้ให้มีผู้ประสบภัยมากขึ้นนะครับ มีคนตกน้ำมากขึ้น มีคนอยู่ในน้ำมากขึ้น มีความเป็นไปได้ที่คนจะจมน้ำมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราโดดลงไปไม่ได้ช่วยซีนให้มันดีขึ้นสักเท่าไหร่นะสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆคือการ analyze patient ก่อนครับ เดี๋ยวว่าประเมินคนไข้ก่อนว่าคนไข้ของเราอยู่ในสถานการณ์ไหน อยู่ในสถานะไหนนะครับ คนไข้มีสติหรือเปล่า คนไข้ตอบสนองหรือเปล่า การที่เราประเมินคนไข้เนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องช่วยเขาขนาดไหน หรือเราแทบไม่ต้องช่วยเขาเลย เขาสามารถ ช่วยตัวเองได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราเข้าไปช่วยเขาเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าเขา ต้องการ assist ถึงขนาดไหนนะครับ
เหมือนท่านเจ้าค่ะ ทางนี้เจ้าค่ะทางนี้เจ้าค่ะ เวลาไปไหนเจ้า
เราจะมี 5 คำที่เราเป็นคำคิดของนักกู้ภัยทางน้ำครับ คือ talk reach throw row go ครับ talk คือการ coaching ครับ คนไข้ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า คนไข้สามารถตอบสนองกับเสียงเราได้หรือเปล่า ถ้าเขาสามารถตอบสนองได้ เขาสามารถตอบโต้กับสิ่งที่เราพูดได้ เราแค่บอกเขาครับว่าว่ายมาทางซ้ายว่ายมาทางขวาว่ายมาหาผมนะว่ายมาทางนี้ ให้เขาว่ายมาหาเรานะครับ โดยที่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่พูดโค้ชเขานะครับผม เราจะสังเกตได้ว่าในซีนเนี่ยบ่าวสองคนแค่พูดว่ายมาหาเขาว่ายมาทางนี้อะไรเงี้ยครับ เราจะเห็นได้ว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยที่ตกเรือไปจากเรือลำอื่นด้วยซ้ำนะครับผมแต่กลับว่ายไปลำที่บ่าวอีกสองคนนะครับผมฉาก set up ยังไงผมไม่รู้นะ แต่ว่าในทาง rescue จริงๆอ่ะมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ ถ้าคุณโค้ชเขาในเวลาที่เขาต้องทำทุกอย่าง สิ่งที่คุณโค้ชเขาเขาจะทำตามคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัวครับเพราะฉะนั้นบอกให้เขาทำบอกให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ
ไหนเจ้าค่ะ มาเจ้าค่ะ หมื่นท่านระวังเจ้าค่ะ หมื่นท่านเจ้าค่ะ
Scene Safety เป็นเรียกได้ว่าเป็น chapter หนึ่งของการกู้ภัยเลยครับไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณคิดจะเข้าไปช่วย คุณต้องมีอันนี้อยู่ในสมองครับ การที่เราสร้างพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการ ช่วยผู้ประสบภัยเนาะไม่ว่าจะเป็นคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องมีพื้นที่ที่มันปลอดภัยสำหรับเขาครับสำหรับตัวคุณที่เข้าไปช่วยด้วยนะถ้าพื้นที่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยครับมันเพิ่มความเสี่ยงมันมีอัตราความเสี่ยงที่อีกหลาย ๆ คนจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแทนครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องไปดูเข้าไปช่วยเนี่ยคุณต้องมั่นใจก่อนว่าพื้นที่ตรงนั้นมันปลอดภัยจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการจอดรถขวางทาง บอกใครก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนั้นว่าเอ้ยตรงนี้มันเกิดเหตุนะเปิดไฟอะไรก็แล้วแต่ครับในซีนนี้อาจจะเป็นการแค่ตะโกนบอกว่าเฮ้ยอย่าเข้ามามีคนอยู่นะครับผมอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วในการกู้ภัยนะครับ make sure make sure make sure พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยจริงๆนะครับ
อย่าไปเจ้าค่ะ ไอ้แหวนไอ้แหวนลงไปช่วยหมื่นท่านเดี๋ยวนี้ คุณพี่
อันนี้ก็เป็นซีนที่ดีที่เราจะได้เห็น Talk Restore Logo Access อีกรอบนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพระเอกไม่ตอบสนองนะครับผมสลบด้วยซ้ำนะครับจมน้ำก็เป็น patient ที่เรียกว่า unconscious patient หรือว่าคนไข้ที่ไม่ตอบสนองกับเรานั่นเองนะการที่เราพูดเขาไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับถ้าเรายื่นหรือโยนเชือกอะไรไปให้เขาไม่สามารถจับได้เพราะไม่ตอบสนองนะครับ พายเรือไปเขาอยู่ใต้น้ำครับเราก็ไม่สามารถช่วยได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดณตอนนี้คือการโดดลงไปช่วยครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการที่เราประเมินคนไข้ครับว่าคนไข้คนนี้อยู่ในสถานการณ์ไหนคนไข้คนนี้อยู่ในเลเวลไหนเนี่ยครับเราจะสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่าสิ่งที่เราต้องช่วยเขาเราจะต้องใช้วิธีแบบไหนในการช่วยคนไข้คนนี้นะครับผมการประเมินคนไข้เป็นอะไรที่จำเป็นมากๆครับ
หมื่นท่านขอรับ
พี่แหวนมาข้าเอง จับคุณพี่นอนหงาย คุณพี่ คุณพี่ คุณพี่ฟื้นสิคะ คุณพี่ หัวใจยังเต้นอยู่ ไม่หายใจแล้ว
เป็นไปได้มากๆนะครับที่คนไข้จะไม่หายใจแต่หัวใจเต้นอยู่นะครับเป็นไปได้มากๆ
เอาวะ ถือว่าช่วยชีวิตคน
ซีนนี้นะครับเป็นซีนที่ complex มากๆมีหลายอย่างเกิดขึ้นมากๆเลยแล้วก็แต่ว่าต้องชื่นชมนางเอกมากๆที่สิ่งที่เขาทำได้ดีมากคือเรื่องของการ focus care focus care พูดง่ายๆว่าคนไข้เราจะตายเพราะอะไรอ่ะเราต้องดูแลสิ่งนั้นก่อนครับอย่างเช่นเรื่องนี้ก็คือพระเอกไม่หายใจนางเอกต้องให้ลมหายใจก่อนนะครับเพื่อพระเอกจะได้หายใจหรือว่ามีออกซิเจนนะครับผม Focus Care ดีมากครับผม แต่นางเอกเลือกที่จะใช้ CPR อันนี้ในเราต้องเข้าใจก่อนว่าอย่างแรกครับ อย่างที่ผมบอก อย่างแรกที่เราต้องทำคือประเมินคนไข้ครับ คนไข้เป็นยังไง เมื่อกี้นางเอกประเมินคนไข้แล้วด้วยครับว่าคนไข้ไม่หายใจนะครับ แต่คนไข้มีชีพจร การที่เราจับเจอชีพจรแปลว่า หัวใจยังเต้นอยู่ครับ ถ้าหัวใจยังเต้นอยู่ ก็แสดงว่าไม่ต้องทำ CPR ครับ เพราะการทำ CPR คืออะไร การทำ CPR คือปกติหัวใจเราเต้นใช่ไหมครับ หัวใจเราบีบคลาย บีบคลาย บีบคลาย นี่คือการทำงานของหัวใจ การทำ CPR คือหัวใจไม่เต้นนะครับ ช็อกด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเขาทำงานไม่ปกติ การทำ CPR เนี่ยคือการที่เราเอามือเนี่ยกดลงไปที่อกนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเอามือกดไปที่หัวใจนะครับ เพื่อให้หัวใจกำและคลายกำและคลายกำและคลาย หรือการให้หัวใจเต้นแบบแมนนวลนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าหัวใจยังเต้นอยู่หรือจับเจอชีพจร คุณไม่ต้องทำ CPR ครับผม ถ้าเขาไม่หายใจก็แค่ให้ลมหายใจเขาไปนะครับ
คุณพี่
ครับในฉากนี้นะครับสิ่งที่เราอาจจะควรทำคือเรื่องของการ give rescue breath ครับหรือว่าการให้ลมหายใจนั่นเองนะครับเราอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของ chest compression หรือการปั๊มหัวใจมากขนาดนั้น เพราะยังมีชีพจร แต่ว่าพระเอกไม่หายใจ เพราะฉะนั้นออกซิเจนเป็นอะไรที่สำคัญนะครับการที่เราจะ give rescue breath ก็คือการผายปอดเนี่ยเราให้ผายปอดทุกๆ 5-6 วิเราให้ 1 ครั้งครับนะครับแล้วก็ circle ไปนะครับ5-6 วิให้ 1 ครั้ง 5-6 วิให้ 1 ครั้ง ก็เหนื่อยพอสมควรสำหรับคนที่เขาไปช่วยนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรนี่ก็เป็นหนึ่งเทคนิคครับที่ช่วยได้นะครับ
ฟื้นแล้ว พาคุณพี่กลับบ้านกัน
ครับผมในหนังก็จะเห็นได้ว่าเขาจะพาพระเอกกลับนะครับแต่ว่าความเป็นจริงในชีวิตจริงณตอนนี้ถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็แนะนำให้ส่งโรงพยาบาลต่อนะครับอย่าพยายามอย่าเพิ่งกลับบ้านหรืออะไรเพราะว่าพระเอกยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีบาดเจ็บส่วนอื่นอีก injury อื่นที่พระเอกอาจจะได้รับจากซีนนี้นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของ concussion ครับ concussion คือรูปแบบของการบาดเจ็บของสมองในรูปแบบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสมองบวมนะครับสมองช้ำหรือแม้กระทั่งเลือดคั่งในสมองเนี่ยเกิดขึ้นได้หมดเพราะ concussion คือการที่สมองของเราเนี่ยที่เหมือนเยลลี่นะครับ ได้ไปกระแทกกับกะโหลกของเรานะครับผมอย่างรุนแรงทำให้เขาบาดเจ็บเองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีลักษณะของเลือดไหลได้ หรือว่ามีลักษณะของการช้ำนะครับผมทำให้ปวดหัวได้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่พระเอกจะได้รับการบาดเจ็บอันนี้ อย่างที่2นะครับที่พระเอกสามารถจะบาดเจ็บได้จากซีนนี้ก็คือเรื่องของการสำลักน้ำเข้าไปในปอดนะครับการสำลักน้ำเข้าไปในปอดต้องบอกกันว่าปอดไม่ชอบน้ำนะครับผมแล้วก็โดยเฉพาะน้ำในนี้เป็นน้ำคลองนะครับน้ำแม่น้ำสมัยก่อนที่ไม่สะอาดสักนักนะครับผมก็มีความเป็นไปได้ว่าปอดจะติดเชื้อปอดบวม หรือว่าแม้กระทั่งน้ำท่วมปอดได้ ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับ อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของ spinal injury ครับ spinal injury เรียกง่ายๆว่าเป็นกระดูกสันหลังของเราเนาะเป็นกระดูกสันหลังของเราที่เมื่อได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เขาจะร้าวแตกหรือหักได้นะครับผมการที่เขาโดนชนเข้าไปที่หัวอย่างรุนแรงเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เขาจะได้รับ spinal injury ได้ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงว่าต้องจดโน้ตไว้ครับว่าคนไข้คนนี้มีอะไรที่เราต้องดูแลบ้าง ก็แนะนำให้ไปหาคุณหมอจริงๆนะครับผมแล้วก็ให้คุณหมอ analyze diagnosis จริงๆก่อนว่ามีส่วนไหนที่ปลอดภัย มีส่วนไหนที่อาจจะต้องลองดูก่อนนะครับ อาจจะต้องทานยา อาจจะต้องมีอะไรที่ต้องดูเพิ่มเติมเอ็กซเรย์อะไรเพิ่มนะครับ ก็แนะนำให้ไปหาคุณหมอนะครับผมต่อให้มันไม่ critical แล้วใน scenes นะครับ แต่การไปหาคุณหมอตรวจได้ให้ครบถ้วนก่อนก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยมากๆนะครับผมครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Rescue Review กับบุพเพสันนิวาส Scenes วันนี้นะครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมีฉากไหนอยากให้ผมมารีวิวก็คอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ